สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube วันนี้วันที่ 17 ธันวาคมครับ พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ภารกิจต่อมาก็คือ สูบน้ำแล้ว นาท่ามนาปังเนาะครับเนาะ ก็มาไถแห้วนาดงครับ ตามที่วางแผนไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วล่ะ ว่าสิไถก็บ่ได้ไถนะ พาเบิ่งเป็นหยังจั่งอยากไถครับ แห้วหลายครับ นี่ครับ นี่มันขนาดมันอันนี้ได้ครับเนี่ย ขนาดย่ำไปรอบหนึ่งแล้วได้ครับนี่ ตัวมันโผล่ขึ้นมาครับ โอ้ หนาแฮง เขานี่ก็แม่นบ่เห็นฮวงนี่ มีแต่มันล่ะครับ เกี่ยวออกจึงลงมาเบิ่งครับนี่ มีแต่ลำมันเลยครับนี่ นอนเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นี่ มีแต่ลำของมันที่มันตาย ผมบอกว่าให้ไถสองเทื่อครับ คนที่อันนั้นก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ แต่ก่อนมันก็บ่หลายปานนี้ มื้อนี้ก็ลมเย็น มีโอกาสลม มีโอกาสหนาวๆ มาเนี่ยอยู่นิดนึงครับ เดี๋ยวก็สิไปดันตอขอนนั่นขึ้นคันแทนำครับ ขอนไม้ลงไส้ ที่มันหักตั้งแต่ช่วงไอ้เข้าพรรษาพุ้นแหละครับ ก็คันบ่เหยียบลงมันก็บ่ได้จั่งซี้เนาะ ลงมันก็ได้ปุ๋ยนำครับเนี่ย แต่ว่าไถสิปีนบ่ปีนบ่ฮู้ มันหนาแฮง หนาย้อนลำแห้วนำเด้ครับ บ่แม่นแต่เฟืองอย่างเดียวเด้ แห้วจั่งใด๋จั่ง โอ้ มาระบาดคักแท้ปีกายอะ ถ้ารออีกสักปีใหม่น่าจะพอดีครับสำหรับการไถ แต่ว่าผมก็อยากลองเบิ่งว่า ไถแล้วดินมันสิแห้งขึ้นมาบ่ พวกหัวทางใต้นะครับ หัวมัน หัวแห้วนะ มันสิขึ้นปีนขึ้นมาบ่นี่ครับนี่ มีแต่ลำมันเลยครับนี่ ลำมันเห็นหนาคักเลย ลำเก่ามัน ตัวนี้ตัวใหม่ ตัวมันอยากเกิดมันให้มันเกิดขึ้นมา สิได้ทำลายทิ้ง มีเป็นบางหม่องครับ บางหม่อง บางหม่องก็โล่ง งานทางใต้ก็หลายครับ งานต้นนี่แหละ งานต้นกำเนิดมัน งานที่สองนี่แหละ กับงานสุดท้าย งานรองสุดท้ายกับงานสุดท้ายนี่มันเป็นต้นกำเนิดของแห้วเลย มันลามมาจั่งใด นายายนะครับ แฮงคักเลยครับนั่น นาทางข้างกันน่ะ ของเพิ่นนี่ปีกายก็บ่มี บัดปีนี้เพิ่นหนาคือกัน ผมก็ได้มาย่ำให้เพิ่นครับ ย่ำไว้นั่นคือกัน แต่ว่าหญ้าของเพิ่นหลาย หญ้าหวายในงานนาหลาย ของผมนี่ปราบหญ้าหวายต้องมาหลกขุดหัวทุกปีครับ หาเลี่ยมหัวมันขึ้นมา อยู่นำงานนา ขณะนี้ก็ประมาณ 4 โมงเช้าครับ 4 โมงกว่าๆ ใกล้สิเพลแล้วแหละ มาเบิ่งสำรวจหน้างานก่อน รถเจ้าของ นาเจ้าของเฮ็ดจั่งใดก็ได้ดอกครับ เติมแต่น้ำมัน น้ำมันก็เติมมา 300 กว่าบาทครับ 350 แล้วบ่แล้วก็ค่อยว่ากัน เฟืองบางอันมันยังบ่ทันเปื่อย เพราะน้ำมันแห้งก่อน เนี่ย จั่งซี้ มันปั่นบ่ลง หนาแฮง บางอันได้เอารถดันขึ้นไว้เทิงคันแทครับ เป็นกองๆอยู่ เป็นจุดเป็นจุดอยู่ ว่าสิเอามาเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพไหมครับ เอาอันน้ำหมักมาหาด มาลด มาหดมันน่ะนะ แต่ว่ามันบ่มีน้ำ ต้องเอาเฮ็ดเป็นคอกเป็นคอกไว้ แล้วก็เอาของมา ใบไม้หยังมาโยนถมทับ ทับถมกันไว้ไหมครับ ให้มันเป็นปุ๋ย แล้วค่อยเอามาสะลงนาอีกเทื่อหนึ่ง พอไถได้อยู่แล้วครับ มันน่าจะบ่ติดผานดอก นี่งานนี่ก็หลายคือกันนี่ กลางๆนี่ครับเนี่ย เนี่ยงานนี่ครับ ลมแฮงครับ อากาศเย็นอยู่ เนี่ย ช่วงกลางๆนี่ ต้นกลางๆนี่ครับ มีแต่แห้วอ้อยต้อยเลย นาเขาเจ้าฝั่งพุ้นก็หลายเด้ครับ เขาบ่อันนั้น ต้นกำเนิดมันอยู่ในฮ่องเหมืองนี่แหละครับ ในฮ่องเหมืองนี่ยังหลายแฮง ฮ่องเหมืองท้ายนานี่แหละ แถวนี้โซนนี้จะมีเกือบซุเจ้าเลยครับ แห้วมีซุเจ้า ไถเล่นไปซั่นนะครับ เพื่อมันตาย คันบ่ตายก็แล้วไป ถือว่าได้เป็นการลองรถลองหยังไปนำ เพราะว่ารถเอามาก็ยังบ่ทันฮู้ว่ามันสิเป็นหยังแฮงแน่เนาะครับเนาะ เพิ่งไปลองรับจ้างเขาได้เจ้าเดียว ยังบ่ทันได้ซ่อมหนักดอก ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังแน่ เหยียบ เอาโรตารี่มาปั่นเฟืองลง ผมว่ามันเห็นผลหลายเติบอยู่เลยครับ เรื่องฝุ่น ขี้ดินฝุ่นอยู่ในนาที่มันเป็นปุ๋ยหมักนำนา ช่วงน้ำหลายๆตอนนั้น ปีนี้น้ำก็หลายแล้ววะ เกี่ยวข้าวแล้วน้ำยังเกี่ยวหัวเข่าอยู่เนาะ ครับ เดี๋ยวขอลองจักไถจักงานก่อน อาจสิลงมางานพี้แหละ งานที่สองนี่แหละ งานนั้นมันยาว เอามาลองงานสั้นก่อน ว่ามันสิปีนดีบ่ ก็สิได้ปรับผานหานำครับ เพราะว่านาแต่ละเจ้าแข็งอ่อนบ่คือกัน ต้องปรับผานหาอีก เรียนรู้กันไป จักหน่อยงัวควายก็มาเต็มท่งเลยนะครับ เขาเจ้ากำลังปล่อยออกมาจากบ้าน คันแทนี่ มันเปดลงย้อนขี้ไก่เดือนครับ ขี้ไก่เดือนมันลง ช่วงใหม่ๆเสมอกันเป๊ะเลย ขี้ไก่เดือนหลายแฮง ดินมันก็หลวม มันก็ทรุดลง นี่ ตัวสูงๆนี่เป็นคันเก่ามัน ลองดูว่าคันมีเวลาก็สิมาดันขึ้น ดันให้มันเสมอคือเก่า นี่ครับของยายเพิ่น นายายเพิ่นบ่ต้องห่วงเลยครับ หลาย หนากว่าของผมอีก เนี่ย มีทุกตารางนิ้วเลย มีเบิดนาเลยเด้ครับ ตั้งแต่งานไต่สุด อู้ งัว ฝูงงัวกำลังมาแล้วครับ งานไต่แล้วก็มางานต้นสะแบง แล้วก็งานเทิงนี่ก็มีครับ งานเทิงถัดต้นนี้ไป ของผมงานเทิงถัดนี่ไปนี่บ่มี แค่งานรถจอดอยู่นี่ครับ พ่อใหญ่เถียงนาแล้วก็ว่า มื้อใดมึงสิเอารถมาไถให้ เราว่า เราอยากมาเบิ่ง บางเทื่อมันก็สิไปลองไถนาเพิ่นนำ เพิ่นบ่ทันได้จูดเฟืองมันนะ คันบ่จูดมันไถยาก บ่ต้องจูดให้ก่อน คันสิไถเรา ครับ ขอตัวไถนาต่อกันครับ เดี๋ยวมันสิค่ำกัน ครับ ผมมาสรุปการไถให้เบิ่งครับ มันก็ไถยากแน่อยู่ครับ เพราะว่าเฟืองมันยังบ่เปื่อย ตัวนี้ก็ไถลองๆ เบิ่งซื่อๆ ครับ ตัวนี้ มันบ่มีปัญหาหยังดอกตัวนี้ แห้วบ่มีดอก แต่ว่าลองไถเบิ่ง มันก็ได้เซาย้อนว่าซีลเพลาหน้า น้ำมันซึมออกครับ ไหลออกเบิดเลยครับ มันซึมบ่รั่วเลยแหละครับ เพราะว่ามันสาเหตุมาจากอันนั้นแหละครับ จากไอ้ มันไป เขาเอิ้นหยังล่ะ คือมันไปแบกรับน้ำหนักหลายช่วงล้อมันขาดนะครับ เพลาขาดนะ เพลาล้อหน้าขาด ข้างซ้ายขาดเนาะ มันข้างขวาก็วิ่งล้อเดียวเนาะ แล่นล้อเดียว ซีลมันก็เกิดกระแทกกระทั้น แบบเวลามันตกหลุมตกหยังนะครับ ซีลมันปั่นอยู่ข้างเดียวครับ มันก็เลยเฮ็ดให้มันสึกไวครับ แต่ว่าก็สิเปลี่ยนเองนี่แหละครับ จะได้สั่งอะไหล่สั่งหยังมาเปลี่ยนเอา 100 กว่าบาทนี่แหละครับ ซีลตัวนี้ประมาณ 130 160 บ่เกินนี้ครับ น้ำมันนี่บ่เหลือแล้วครับ บ่อยากเสี่ยง บ่อยากมันเฟืองมันแตก ก็เลยเซาครับ ไถได้สองงาน ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งครับ ตอนนี้ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า เกือบ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งก็แดดก็เปรี้ยงเลยครับ เมฆก็มีห่างๆ แต่ว่าลมแฮง ลมวือๆ เลย เสียงลม เบิ่งครับบรรยากาศ นี่ล่ะ ยามเบิดไฮ่เบิดนา เบิดข้าวเบิดหยังเขาก็งัวเต็มทุ่งเลยครับ งัวควายปนกันเต็มเลยครับ น่าจะประมาณ 100 กว่าตัวได้อยู่ น่าจะถึง 100 กว่าตัวครับ ของบ้านจานนี่แหละครับ มีพ่อใหญ่ผู้หนึ่งเพิ่นมาขุดขี้ไก่เดือน เพิ่นก็ย่างนำก้น เพิ่นบ่มาแต่เช้าเนาะ คันมาช่วงผมไถมันก็สินำเก็บได้หลายอยู่ ผมเห็นหลายตัวอยู่ นี่ครับ หม่องใดมันหนาๆ เฟืองหนาๆ ลอยๆ ขึ้นมานั่นบ่เข้า หม่องหนาๆ นั่นแห้ว โอ้ย หม่องเฟืองหนาๆ นั่นแหละแห้วหลายครับ กดบ่ลงเลย บัดหม่องใดมันไถเข้าครับ หัวขาวเปิ้นๆ เลย มันปาดหัวมันไหมครับ ขาวอันนี้เลย มันแสดงว่าหลายแฮง เดี๋ยวสิให้เบิ่งหัวมัน หม่องผานมันตัดครับ โอ้ย บ่ปาดบ่เบิดดอก หลายอีหลี จักสิไถเป็นสี่ห้ารอบพู้นแหล้ว คือ ว่าสิไถจักสี่ห้ารอบพู้น มันมีเวลาดอกว่า หลังปีใหม่อีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ประมาณเมษาอีกเทื่อหนึ่ง มีนาเมษาอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็พฤษภาก่อนสิหว่านนะครับ ใส่ลอตเตอรี่ปั่นเอาตัวนั้น บ่เห็นมันกลบเบิดแล้วครับ แห้ว นี่ครับหัวมันนี่ ขาวๆ นี่ครับ เนี่ยหัวมัน ก็ถืกไปหลายเติบอยู่ครับ ถืกปาดขาว หม่องใดมันลงถืก หม่องมันหนาๆ นี่ ขาวเป็นแผ่นเป็นแผ่น เป็นวงเป็นวงเป็นวงอยู่ครับ อีกตัวหนึ่ง อีกอันหนึ่งครับนี่ หัวอยู่เลิกคัก อยู่ฮอดดิน ดินแดงๆ ดินสุดท้าย ชั้นสุดท้าย สิแก้ปัญหาจั่งใด ลองเบิ่งก่อนครับ บ่เบิดก็คือยาแล้ว ต้องหายา เพิ่นครับ พ่อใหญ่เพิ่นขุดขี้ไก่เดือน ไปใส่ลั่น ใส่จู ใส่เอียน งานนี้เราหนักแฮงครับ งานนี้หลายอีหลีนะ เหยียบบ่ลงเลยล่ะนี่ เหยียบเฟือง เอ้ย เหยียบเฟืองกับเหยียบไอ้ลำเก่ามันบ่ลงเลย ตรงหน้าไถมันปาดออกใหม่ๆ เลย โอ้ย ขาวจั่วเลยครับ หัวแห้ว หิวข้าวเว็นพอดีแหละครับ ไปกินเมือเฮือน กินข้าวเว็น ไปถอดล้อถอดหยังไว้ แล้วก็สิแกะเปลี่ยนน้ำมันออก พอดีก็ซื้อน้ำมันเฟืองหน้ามาไว้เรียบร้อยแล้วแหละ มันจังหวะมันก็ได้เปลี่ยนพอดี เปลี่ยนไว้ถ้าปีหน้าเลย ถ้าลงนาใหญ่เทื่อเดียวเลยครับ นี่แหละคือการเตรียมพร้อม แต่ว่าอยากเอาไปหาช่างก็อยากเอาไป ย้านเขาบ่มีเวลา งานเขาเจ้าหลายครับ งานช่าง นี่งานนี่ของผมบ่มี แต่ว่าของยายนี่เพียบเลย คือแอบมีก็บ่จัก แต่ว่าแนมบ่เห็นดอกครับ บ่มีเลยแหละ แทบจะบ่มีเลย แนมเบิ่งแล้ว มีงานของยายครับ ของยายงานคู่กันนี่มีเสยเลย ตอนเอาโรตารี่มาปั่นให้เพิ่นน่ะ เห็นเต็มเลยครับ นี่ละงานของเพิ่นมี นี่เด้ เนี่ย หม่องหนาๆ นี่ เนี่ยครับ นี่ เนี่ย ลำแห้วแล้วครับเนี่ย ปนอยู่กับต้นข้าว กับต้นเฟือง ตอเฟือง อยากให้เพิ่นไถอยู่ แต่เพิ่นจักสิมีงบบ่ ก็แล้วแต่เพิ่นละ ถึงเวลาค่อยไถหว่านเอาก็ได้ นี่ ลำยาวๆ นอนอยู่นี่ แห้งๆ มีแต่ของแห้วเบิดล่ะครับเนี่ย มื้อเช้าก็ไปดับเครื่องสูบน้ำ ไปบ่ทันเพิ่น เพิ่นไปฮอดก่อน ได้ประมาณสี่ห้าตัวนี่ครับ รุ่นไข่ไก่ไข่เป็ดนี่ครับ ยามรอบ ครับผม เดี๋ยวว่าสิไปหาพ่อใหญ่นั่นอยู่ ลาวมาอยู่เถียงลาว มาเฝ้าไก่ลาว เดี๋ยวสิไปเล่นนำเพิ่นจักหน่อยก่อนครับ จั่งสิเอารถเข้าเฮือน พอดีใส่สปริงซิ่งใหม่ แรงดีอยู่ครับ ประหยัดน้ำมันดีนำ สปริงซิ่ง น้ำคลองก็ลดลงแล้ว นี่แห้ว แห้วผมเอามาโยนไว้บ่กี่กอได้ครับ เอามาจากนาผมนั่นแหละ มาโยนไว้ย้อนว่าอยากให้ปลาให้มันมีหม่องอยู่หม่องอาศัย นี่ครับ เอามาประมาณบ่ถึงสี่ห้าหัวดอกครับ เบิ่งทีละมันลาม ผู้ใดว่ามันบ่ หม่องใดดินอุดมสมบูรณ์มันแฮ่งลำใหญ่ลำงาม หัวก็ใหญ่นำ เนี่ย เอามาบ่กี่ต้นเดียว หากินบักเล็บแมวก่อนครับ หาเล็มกินบักเล็บแมวจักหน่อยก่อน เซามีแฮง นี่บักเล็บแมว มันคูเบิดแล้ว หน้าแล้งมันบ่สดชื่นเลยเนาะ มีแต่ต้นไม้ตาย ผลิใบออกมาก็ หน้าฝนละเขียวเนี่ย ไปแต่ละเขียวเบิด มีปลาอยู่เด้ครับในคลอง แล้วมีแหมีหยังเอามากัด มารื้อครับ เอาด่างหรือแหก็ได้กัดฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็รื้อหญ้าออกหว่านครับ ปลารุ่นไข่เป็ดไข่ไก่นี่หลายอยู่เด้ครับ มันรอเข้าสระเพิ่นมันเข้าบ่ได้ มันลงไปทางใต้ก็ลงบ่ทัน พุ้นละเฮ็ดล้อแล้ว เปลี่ยนซีลเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็หลังปีใหม่พุ้นล่ะครับ จั่งสิได้มาไถอีกเทื่อหนึ่ง น่าจะประมาณเดือนกุมภานู่นแหละครับ ปล่อยถิ่มไว้จั่งซี้แหละ ตัวนี้ งานนี้ก็สิไถข้าวอยู่มั้ง งานนี้เป็นดินเหนียวครับ งานนี้ งานเทิงสุดนี่เป็นออกเหนียวๆ แข็งๆ แต่ก็มีทรายเป็นบางช่วง เพราะว่ามันอยู่ติดกับฝั่งคลองนะครับ มันเลยเป็นแก่นๆ นี่ครับ หม่องสีส้มๆ นี่ครับ เลาะฝั่ง มันเป็นดินเหนียว ยามแห้งก็แข็งโป๊กเลย งานนี้งานเดียวกับข้าวบ่ค่อยงาม เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับผม หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิมีวัวมีควาย เขาเจ้าก็มาเลี้ยงกัน บ่ได้ปล่อยดอกครับ แต่กี้ปล่อย เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดนาปังนะครับ ซุมื้อนี้เลาะกุดนี่ครับนี่ เลยวัวเลยควายไปนี่ เขาเฮ็ดกันหลายแฮงครับ ปล่อยบ่ได้แล้วครับ อันตราย ไอ้ที่เขาปรับเขาใหม่เอา ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ติดตามเบิ่ง ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับครีเอเตอร์มือใหม่นี่เด้อครับเด้อ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป มีโอกาสก็สิถ่ายบรรยากาศอิหยังงามๆ ให้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามเบิ่ง ติดตามแชร์ ติดตามให้กำลังใจกันครับ สวัสดีครับ